สวัสดีครับผมอาร์มสาธิตวิทยุ วันนี้มาแนะนำสินค้านะครับเป็นไมค์บันทึกเสียงยี่ห้อ Tannoy ครับรุ่น TM1 ตัวนี้เป็นไมค์ Big Diaphragm นะครับ รูปแบบการรับเสียงแบบ cardioid ครับ ตอบสนองความถี่ตั้งแต่ 20 เฮิรตซ์ถึง 20 กิโลเฮิรตซ์ครับ ตัวนี้ครับ อุปกรณ์ที่ให้มาในกล่องนะครับ มี shock mount นะครับ pop filter ตัวไมค์เป็นสีบรอนซ์ทองนะครับ ตัวชุบโครเมียมนะครับตัวนี้มีโปรโมชั่นพิเศษนะครับราคาพิเศษสำหรับร้านสาธิตวิทยุ อยู่ที่ราคา 4,790 ครับ เข้ามาดูเข้ามาลองสินค้าที่ร้านได้เลยครับ ถ้าเกิดมาที่ร้านอาจจะได้ราคาพิเศษอีกนะครับ ตัวนี้ครับกับไมค์อัดเสียง บันทึกเสียง Tannoy รุ่น TM1 ครับผม เข้ามาดูร้านได้นะครับสาธิตวิทยุหรือช่องทาง YouTube นะครับ SATHIT SURAT CHANNEL ผม วันนี้ลาไปแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ
ไปถึงราคาไปป่าไม่5,900